วันนี้นะคะ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ กิจกรรมเรื่อง ท่อส่งน้ำเด็กๆลองนึกถึงตอนที่เด็กๆใช้สายยางรดน้ำต้นไม้สิคะเป็นยังไง ท่อขนาดเป็นยังไง แล้วเวลาหนูรดหนู ใช้นิ้วโป้งหนูกดที่น้ำที่ปลายของ สายไหมหรือว่าเป็นแบบฉีดที่เขามีเหมือนฝักบัวแบบ หนูใช้แบบไหนที่บ้านหนูใช้แบบไหน มือเราใช่ไหมเอานิ้วโป้งเรากดถ้าหนูไม่จับแค่สายยางน้ำเป็นไงลักษณะของน้ำจำได้ไหมคล้ายๆลักษณะของขวดที่เราบีบไหมเหมือนไหม เป็นยังไงเหมือนเป็นยังไง ช้าๆก็คือมันจะตกลงมาตำแหน่งต่ำใช่ไหม แต่ถ้าเรานิ้วโป้งไปปิดให้รูมันเล็กลงมันจะเป็นไงน้ำมันจะพุ่ง แสดงว่าท่อยิ่งมีรูขนาดเล็ก ยิ่ง ทำให้น้ำพุ่งไกลหรือไหลแรงเพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตนะคะจากประปาใช่ไหมคะท่อประปาเป็นไงลูกโอ้ใหญ่แทบเราลงไปวิ่งเล่นในท่อน้ำประปาได้เลยแต่พอมาถึงบ้านเราตรงหน้าบ้านที่เขาต่อมิเตอร์ เข้าบ้านเราท่อเหลือทำไม เล็กนิดเดียวนั่นแหละค่ะเนื่องจากว่าท่อขนาดใหญ่แรงดันน้ำมันมากหรือน้อยคะ ท่อขนาดใหญ่แรงดันน้ำมากหรือน้อย มาก ส่งน้ำมามวลมหาศาลเลยพอมาถึงปากทางบ้านเราเขาลดขนาดของท่อลงค่ะ ลดขนาดของท่อลงจากน้ำเยอะๆเข้ามาเป็นท่อเล็กๆน้ำก็จะเข้าแต่ละบ้านออกไปบ้านนู้นออกไปบ้านนี้แรงดันน้ำมันจะ ไหลแรงนะคะไหลแรงเพราะว่าจากเยอะๆเข้าสู่ที่น้อยๆก็จะพุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปตามบ้านเข้าก๊อกน้ำห้องน้ำเข้า ซิงค์ล้างจานเข้าอะไรที่หนูตามบ้านแล้วก็จะมีก๊อกใช่ไหมเราจะมีก๊อกหัวก๊อกเปิดปิดใช่ไหมคะแล้วเวลาเราเอาสายยางรดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำไมสายยางเอาสวมเข้าไปในก๊อกใช่ไหมพันให้มันอยู่ใช่ไหมคะไม่ให้มันหลุดออกมาจากนั้นเวลานั้นเรารดน้ำก็ใช้ทำไมดูช่วยนิ้วโป้งในการปิดนิดนึงใช่ไหมคะให้น้ำที่มันทำไมมันพุ่งไปไกลเช่นต้นไม้อยู่นู่นเลยอ่ะหนูต้องเดินลากสายยางยาวๆไปไหมลูก แล้วถ้าเกิดสายยางบ้านหนูสั้นแค่นี้แต่ต้นไม้มันอยู่นู่นทำไงคะ มันมีวิธีในการลด ใช่ไหมลดปริมาณช่องของน้ำแล้วมันทำให้น้ำออกไหม ไกล ถามว่า ถ้า คุณครูเนี่ย ต้องการสมมติคุณครูอ่ะมีบ้านเรามี ผลไม้ปลูกผลไม้ จังหวัดระยองนะมีเงาะมีทุเรียนสมมติคุณหมูมีพื้นที่ในการปลูกพืช ปลูกทุเรียนเป็น10 ไร่เลยเนี่ยเต็มสนามฟุตบอลเลยสมมตินะแล้วคุณครูอ่ะ รดน้ำไม่ไหวอ่ะ คุณครูไปเดินถือสายยาง เป็น1 ไร่เดินไปกิโลกิโลไม่ไหวอ่ะคุณครูต้องทำยังไงลูก
มันมี
มีวิธีให้คุณครูที่แบบสะดวกง่ายๆไหมคะ
เครื่อง
เครื่องอะไรลูกเรียกเครื่องอะไรคะที่หนูเคยเห็นเครื่องอะไรอ๋อที่มันเป็นสวิงสวิงเปิดแล้วน้ำมันทำไมออกมา พุ่งออกมาได้มีอะไรอีกไหมอ่ะ มีวิธีอื่นไหมคะ รอฝนตก <laughs> หมายถึงเอาถ้าฝนไม่ตกมาต้นไม้คุณตายหมดสมมติคุณจะส่ง ทุเรียนส่งออกเนี่ยแล้วรอฝนทำไงอ่ะ สายยางที่ไหนจะลากได้หนึ่งได้ไปไล่ๆเลยล่ะลูก เขาเรียกที่หนู
นี่เราขอ
ที่หัวหน้าบอกเขาเรียกว่าอะไรสปริงเกอร์ใช่ไหมคะแต่สปริงเกอร์นั้นก็ต้องใช้อะไร
สีดำกับ เราขอ
ใช้ท่อ ใช้สายยางเช่นเดียวกันแต่เขาจะวัดเป็นระยะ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 ใช่ไหมคะแต่คุณครูน่ะไม่อยากเลยอ่ะ
สีดำกับเหลือง สีดำ
ไม่อยากเสียเงินทำสปริงเกอร์อ่ะคุณครูมีวิธีทำยังไงบ้างอะคะ
เราขอ สีดำกับเหลือง
มันใช้ราคาสูงมากอะมันใช้เงินเสียค่าใช้จ่ายสูง
สีดำ
หนูประดิษฐ์ ท่อส่งน้ำให้คุณครูได้ไหมอ่ะแบบเอาแบบว่ารดน้ำต้นไม้ได้หลายๆต้นพร้อมๆกันหรือส่งน้ำไปไกลๆอ่ะได้ไหมอ่ะ ได้นะอ้าวทีนี้งานของนักเรียนคือคุณครูให้นักเรียนช่วยกันสร้างและออกแบบท่อส่งน้ำโดยคุณครูเนี่ยมีขนาดมีหลอด
ขอสีดำ
ดูนะ หลอดขนาดใหญ่ นี่นะ หลอด ขนาดกลางหลอดขนาดกลางที่เราใช้บ่อยๆนะคะแล้วก็มีหลอดที่มี
สีดำมันติดแต่ ติดไม่สี
ส่วนโค้งๆได้งอได้ใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตไหมเวลาที่บ้านเราบ้านของนักเรียนเวลาท่อไฟฟ้าท่อประปาหรือท่ออะไรเงี้ย มันจะมีท่องอท่อที่งอถูกปะ งอไปตามบ้านไม่มีท่อตรงตลอดถูกไหมคะมันจะมีงอขึ้นนะงอด้านนี้รับไปกับ
ทำท่ายิง
ขอบหรือไอ้นี่ของบ้านถูกไหมคะแบบเนี้ย เนี่ยมันตรงตรงตรงมาเนี้ยแล้วเกิดมันมีตรงเนี้ยค่ะเห็นไหม ตรงเนี้ยหนูว่าสมมติหนูจะต่อท่อผ่านเนี่ยหนูทำไงมันก็ต้องมีข้องอใช่ปะ เพื่อให้ผ่านตรงนี้ไปได้อย่างเงี้ย เหมือนกันค่ะหลอดก็สามารถที่จะเป็นแบบหลอดงอได้นะคะ สมมติว่า ต่อไปอุปกรณ์ต่อไปที่มีให้เลือกเด็กๆสามารถใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ทีนี้คุณครูต้องการท่อยาวๆอ่ะนะ อาจจะต้องทำไมคะต่อหลอดถ ถูกไหมคะให้ยาวๆ แล้วต้องการน้ำไหลออกมาเยอะๆไหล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 ลดหลายๆต้น โดยเสียน้ำเพาะทีเดียวเปิดน้ำก๊อกทีเดียวแต่ลดได้หลายๆต้นเด็กๆมีวิธีอย่างไรคิดนะคิดนะช่วยกันออกแบบนะ แล้วก็ มีลูกโป่ง ดินน้ำมันแล้วแต่ว่าเด็กๆเอาใช้ทำอะไรสกอตเทปใส อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการ สร้าง ท่อส่งน้ำ น้ำที่คุณครูต้องการคือไกลและสามารถรดน้ำต้นไม้ต้นทุเรียนของครูได้หลายๆต้นพร้อมๆกันโดยครูเปิดก๊อกน้ำทีเดียวไปหมดทุกต้นอย่างเงี้ยนะคะโดยที่คุณครูไม่ต้องเหนื่อยและน้ำไม่หยด ฟังนะและน้ำไม่หยดเพราะว่าถ้าน้ำหยดตามทางสมมติคุณครู ยาวมานู่นเป็นกิโลแล้วน้ำหยดตามทางมาเรื่อยๆเราก็จะสูญเสียอะไรน้ำโดยใช่เหตุถูกไหม เด็กๆจะมีวิธีการสร้างท่อส่งน้ำอย่างไรให้เด็กช่วยกันคิดแล้วก็วางแผนในการสร้างนะคะครูมีอุปกรณ์ให้นะเดี๋ยวคุณครูจะเตรียมอุปกรณ์แล้ววางไว้ให้เด็กๆก็ทำนะคะออกแบบเสร็จเมื่อออกแบบเสร็จ แล้วนะเด็กๆต้องทำอะไรคะ เด็กต้องทำอะไรต่อ ทดลองใช้งานว่ามันไกลไหมมันหยดไหม และเราจะมีอุปกรณ์อะไรที่ช่วยในการ ฉีดเข้าไปดันน้ำให้ไปถึงไกลถึงตรงนู้นได้อะไรแบบเนี้ยเพื่อนบอกใช้ลูกโป่งเอาแล้วแต่บางคนบอกไม่เอานะคะอ้อมีอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวคือหลอดฉีดยาเดี๋ยวพี่เอามาให้นะคะเดี๋ยวครูเตรียมให้นะคะ ให้เด็กๆวันนี้ให้ออกแบบก่อนแต่ยังไม่ทดลองอย่าง วันนี้ให้เด็กออกแบบก่อนพอออกแบบเสร็จอย่าลืมลงทำลงในใบกิจกรรมนะคะเมื่อนักเรียนออกแบบเสร็จให้นักเรียนออกแบบลงในใบกิจกรรมนะคะใบกิจกรรมที่4นะคะเรื่องที่4พอเราสร้างและออกแบบเสร็จให้เด็กวาดอุปกรณ์ท่อส่งน้ำของนักเรียนว่าหน้าตาเป็นยังไงก่อนนะจากนั้นทำอะไรนะ ทดลองใช้ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงโอ้มันพุ่งไกลเลยมันไปไกลน้ำไม่หยดอะไรแบบนี้เราจะมีวิธีการ อุดรอยต่อน้ำรั่วอย่างไรช่วยคิดในกลุ่มนะคะแล้วก็ เมื่อทดลองแล้วมัน work มันโอเค เดี๋ยวเราออกมานำเสนอว่าเด็กๆใช้วัสดุอะไรบ้างในการทำท่อส่งน้ำแล้วท่อส่งน้ำของนักเรียนเป็นยังไง ไกลแค่ไหน นะคะฉีดไม่ได้แรงไม่ได้ยาวแค่ไหนหรือ ใช้ได้หลายทางเนี่ยเช่นบางคนทำเป็นหลายๆท่อออกเปิดพร้อมกันปุ๊บออกทุกท่อเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่นักเรียนคิดช่วยกันคิดนะคะจากนั้นอย่าลืมนะบันทึกลงในอะไรคะแบบบันทึกกิจกรรมให้ครูด้วยโอเคนะโอเค เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมาเลือกอุปกรณ์นะรอทีละกลุ่มมาทีละกลุ่มขอตัวแทนกลุ่มมาเลือกอุปกรณ์ที่คิดว่าตัวเองจะใช้ค่ะ